กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านก่อนอื่นเลย เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ แต่ขอสแกนนิ้วก่อนนะครับ นี่ เจ็ดโมงสิบห้า โอ้โห ขยันเกิน ใครบอกว่า ใครบอกว่าเซลล์มาสายนี่ไม่จริงนะ คุณผู้ชมดู อ้าว สแกนไม่ติดด้วย เอาแล้ว เดี๋ยวสแกนหน้าก่อน
บันทึกสำเร็จค่ะ บันทึกสำเร็จค่ะบันทึกสำเร็จค่ะ
โอเค ได้แล้วคุณผู้ชม วันนี้นะครับผมเซลล์ต้นนะ ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีกับทั้งตัวเซลล์เองแล้วก็ลูกค้านะ คุณผู้ชมต้องบอกว่ารถล็อตเนี้ยนะ จริงๆอ่ะมันจะไม่ใช่ <laughs> มันจะไม่ปกตินะ มันจะไม่มาช้าขนาดนี้นะ คุณผู้ชมคือต้องบอกว่าด้วยสถานการณ์ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าอะไรเหมือนกันนะฮะ ปกติเนี่ยรถล็อตเนี้ยเลขเครื่องจะต้องแจ้งออกอยู่ประมาณวันที่ สิบสี่ สิบห้า โดยปกตินะ อาจจะมีเลทสิบหก อันนี้เพิ่งมาแจ้งออกวันที่ สิบเก้า นะ เออ สิบแปด สิบเก้า แต่ก็ดีนะครับ ที่แจ้งออกปุ๊บมาส่งปั๊บภายในวันสองวันนะครับ ก็ตอนแรกผมก็นัดลูกค้านะ ว่าเดี๋ยวสักประมาณกลางเดือน สิบสี่ สิบห้า ปรากฏว่าไม่ใช่แล้ว เลทมา สี่ห้า วันแล้ว วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบ แล้ว ล็อตเมื่อวานนะครับ มาแล้วแต่เซลล์ต้นไม่ได้ถ่าย โน่นมาเมื่อวานล็อตหนึ่งจอดเรียงอยู่ตรงนู้นเต็มเลยนะครับ จะบอกว่านะคุณผู้ชม ช่วงนี้เป็นอะไรกับตัว S ก็ไม่รู้ มาลงเยอะมากๆ เกรดตัว S เนี่ย ลงเยอะจริงๆนะ เนี่ยดูครับ หนึ่ง สอง นี่ก็ตัว S นะครับ เห็นไหม มีแต่ตัว S แล้วดู ตากฝนมาอีก อ้าว เดี๋ยวก็ต้องไปล้างกัน นี่ก็ตัว S นะครับ นี่ก็ตัว S นะครับ เทรลเลอร์นี้มาทั้งหมด หก คัน เป็นตัว S หมดเลยนะครับ เห็นไหม เป็นตัว S หมดทุกคันเลยนะครับ อาจจะเป็นด้วยอะไรก็ไม่รู้นะ คือตัวอื่นๆมาน้อยมาก มีแต่ตัว S แต่ที่แน่ๆนะครับ ลูกค้าของเซลล์ต้นครับผม ที่ผมแจ้งลูกค้าไว้คือเจ้าคันนี้ แม่ ต้องบอกว่าหลงฝูงมาจริงๆสำหรับ X Series นะครับผม นี่ อ่ะ ให้ดูท้ายเปรียบเทียบกับตัว S เผื่อบางท่านบอกว่า เอ๊ะ ตัว S มันต่างกับ X Series ขนาดไหนดูครับ ดูแค่ตรงท้ายนะครับ ก็อย่างว่าแหละครับคุณผู้ชมด้วยราคานะครับ ที่แตกต่างกันเป็นแสนนะครับ ยังไงก็ต้องมีในเรื่องของอุปกรณ์หรือออปชันที่แตกต่างกันอยู่แล้วนะครับ คันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นความโชคดีของลูกค้าเซลล์ต้นด้วยนะครับ จริงๆ ราคารถคันนี้นะอยู่ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตอนนี้ราคาขยับขึ้นมาแล้วนะครับ บวกเพิ่มไปอีก ห้าพัน นะครับ แต่ลูกค้าผมจองก่อนนะฮะ จองก่อนที่ราคาจะปรับขึ้นก็เลยได้ราคาเดิมนะครับ X Series นะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้เป็นรถรุ่นหนึ่งที่จองนานพอสมควรเลย น่าจะมี สาม เดือนถึง สี่ เดือนนะครับ แล้วแต่รถที่จะผลิตมาให้แต่ละรอบอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ฮะ ความหล่อนะฮะ คุณผู้ชมดู นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับ ไฟตัดหมอกดูกระจังหน้าครับผมนี่นะครับดำตัดแดงเลือดหมูนะครับโลโก้อีซูซุสีแดง นะครับแล้วก็มีสเกิร์ตรอบคันมาให้ นะครับ นี่มีสเกิร์ตรอบคันมาให้นะก็ถือว่า สไตล์ความหล่อความสปอร์ตนะครับที่ X Series เขาเป็นจุดขายเนี่ยก็คือตกแต่งมาให้เรียบร้อยนะครับมีสติกเกอร์คาดบนนะฮะสำหรับท่านใดนะเมื่อวานผมเช็คราคาแล้วนะฮะใครที่อยากได้อาสติกเกอร์ ด้านหน้าของ X Series แล้วก็ด้านหลังนะครับราคาอยู่ชุดละประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ บาท เอ้ยไม่ใช่ หนึ่งพันสามร้อย สามพันสามร้อยสามสิบ บาท สามสามสามศูนย์ นะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะฮะคุณผู้ชม ตัวล้อแม็กนี่ประมาณนี้เลยนะครับ แม็กเดิมๆสีดำยาง Bridgestone นะครับ X Series จะได้ยาง Bridgestone มานะจะบอกว่ารถอีซูซุนะครับคุณผู้ชมไม่ทุกรุ่นนะที่มียาง Bridgestone มาให้อย่างถ้าเป็น V-Cross ตัวตอนเดียว สี่คูณสี่ นะครับก็เป็นอันนั้นรู้สึกถ้าจะไม่ผิดไม่ไม่ Dunlop ก็โยโก นะครับแต่ถ้าเป็น มิวเอ็กซ์ ตัว Active อันนั้นจะเป็น Dunlop นะครับอันนี้ก็ล็อตหนึ่งนะครับล็อตของวันนี้ที่มาลงเช้านี้นะครับส่วน ที่มาเมื่อวานไปเดี๋ยวเซลต้นพาไปดูเผื่อลูกค้าท่านใดแบบว่ากำลังอยากเข้ามาโชว์รูมมาดูรถว่ามีจะมีคันไหนให้ดูบ้างนะครับ โอ้โหดูตัว S เยอะจริงๆครับคุณผู้ชม นะ รุ่นอื่นนี่ มีให้ดู <laughs> คันสองคันนะนอกนั้นตัว S หมดเลยนะฮะก็เมื่อกี้เป็นสีขาวทั้งหมดเลยนะสำหรับตัว S ห้าคันนั้น นะครับนี่ก็จะมี S บอลเงินมาลง นะครับ S บอลเงิน นะครับผมแล้วก็ S เครื่อง สามพัน นะครับตัว S เครื่อง สามพัน นะคุณผู้ชมจะมีเป็นรุ่นเดียวเลยนะคุณผู้ชมที่มีสีเทาแลมโบแบบนี้นะครับผมนี่ นะครับเทาแลมโบต้อง S สามพัน เท่านั้นสำหรับรถตัวเตี้ย ตัว S นะครับแต่ถ้าตัวอีกตัวหนึ่งที่จะมีก็จะเป็นตัว Z นะครับนี่แล้วก็จะมีตัวนี้เข้ามาครับ เป็น แซด พี นะฮะ เกียร์อะไร ลองดูซิฮะ เกียร์ เกียร์ธรรมดานะครับราคา แซด พี เกียร์ธรรมดาตอนนี้นะคุณผู้ชมอยู่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทแล้วแตะล้านแล้วนะใกล้แล้วนะใกล้แล้วนะถ้าใครไม่อยากซื้อรถราคาล้านหนึ่งเป็นตัว แซด พี ต้องรีบจองนะ นะครับผม สี่ประตู S บอลเงิน นะครับแล้วก็ แอล ดี เอ มีให้เปรียบเทียบอยู่นะ เห็นไหมถ้าใครแบบว่ากำลังจะเข้ามาดู เอ S กับ แอล ดี เอ ต่างกันไงมาเดี๋ยวพามาดูแค่ข้างหน้าก่อนก็ได้ นะครับสำหรับตัวไฟหน้านะคุณผู้ชม นี่ความต่างอย่างเห็นได้ชัดนะครับ S จะเป็นไฟหน้าธรรมดา บางคนเรียกไฟหน้าตาเพชร บางคนเรียกไฟหน้า multi-reflector นะครับ เรียกได้เหมือนกันนะครับ แต่เอาเข้าใจง่ายที่สุดก็ไฟหน้าธรรมดานะครับ ส่วนตัว แอล ดี เอ จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับผมคุณผู้ชมรุ่นนี้นะครับ จะมีการปรับไฟสูงต่ำในตัวรถได้ แต่ถ้าเป็นตัว S ธรรมดาอันนี้ไม่ได้นะ แต่ระบบ Follow Me Home ไฟทั้งสองรุ่นนี้ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ด้านล่างครับไฟตัดหมอกเห็นไหมนะครับ ตัว แอล ดี เอ เนี่ยจะมีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ เป็นหลอดธรรมดานะนะครับ เป็นหลอดธรรมดา แต่ตัว S เนี่ยจะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ แต่สามารถไปใส่เพิ่มเติมได้นะฮะคุณผู้ชม จะสั่งไฟแท้จากศูนย์หรือไปใส่ร้านข้างนอกเลยก็ได้ อันนี้แล้วแต่นะครับ กระจังหน้าก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่ไม่ได้เหมือนกันนะ ด้านบนตัว S กระจังหน้าเป็นสีดำด้านล่างเป็นสีเทา พอมาดูตัวที่ แอล ดี เอ ครับผม กระจังหน้าด้านบนเป็นสีเทา แต่เป็นเทาโคมเทาเทาเงานะครับ แต่ถ้าเป็นตัว S มันจะเป็นเทาด้านนะครับ เนี่ยนะครับ แล้วก็ด้านล่างเป็นชุบโครเมียมนะครับ ซึ่งเห็นไหมด้านหน้ามันก็จะมีความต่างแล้ว เพราะว่าราคาตัว S กับ แอล ดี เอ เนี่ยเขาก็ต่างกันเยอะอยู่ ก็เรียกได้ว่าเกือบแสนเหมือนกันนะครับ ประมาณ แปดหมื่น เก้าหมื่น อย่างเงี้ยนะนะครับ เกือบแสนเนาะ ฉะนั้นเขาก็ต้องใส่ออปชั่นออปชั่นเพิ่มมาให้อยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมนี่ ส่วน แอล ดี เอ เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมความสูงของกระจกอะจะสูงกว่าตัว S หน่อยนึง เพราะว่าตัว แอล ดี เอ อะเขาให้เป็นแม็กขอบ สิบหก มาจากโรงงาน แต่ตัว S อะได้แค่ขอบ สิบห้า นะครับ นี่ แล้วก็มีตอนเดียวจอดอีกหนึ่งคันนะครับ ส่วนรถทดลองขับเราจะมีเป็น V-Cross เครื่อง สามพัน เกียร์ออโต้กับ มิวเอ็กซ์ ให้ทดลองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมสำหรับรถที่มีสต็อกอยู่ตอนนี้นะครับผมถ้าใครอยากเข้ามาดูรถอยากเข้ามาจับมาจองนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องรอรถนานก็ทักมาสอบถามได้ละกัน โอเคครับผมเดี๋ยวยังไงเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ